ใครสวัสดี
เฮ้ยเนี่ยเจอหน้าคุ้นๆอยู่คนหนึ่ง
ใครพี่
ใครครับ
เนี่ยใส่หมวกนั่งตรงกลางเนี่ย
ใคร
เนี่ยวันนั้นเจอแถวแพทินัมนี่ จะเล่นหลายทีแล้วนะ เดินเดินเดินอย่างนี้เลย
เดินยังไงเดินยังไงเดินยังไง โอ้โห
แบบกลางนะ
เฮ้ย
มากับเด็กคนหนึ่ง
เฮ้ยพูดดีๆหน่อย
อ๋อเหรอ
พ่อสิดี
เฮ้ยนี่พ่อดีเลยนะ
ผมมือให้คุณป้าป๋าซีดีหน่อยครับ เชิญครับเชิญครับ โชว์ตัวหน่อยป้าป๋าโชว์ตัวหน่อย
ให้พ่อ
นี่ไง
เหมือนกันอยากจะแพ้
แก
อ๋อความหล่อเหรอครับ โทษทีไม่ได้แกโทษที
วะ ยังไงต่อ
ก็คือ
อะไร นี่ไง นี่ไง
ไม่จะบอกว่าพี่เต้ไปแซวคนอื่นเขา
ทำไม
ได้ข่าวว่าคุณแม่พี่ก็มา อยู่ตรงนี้ครับ
วันนั้นเจอเหมือนกันเลย
เจอที่ไหน
ขอเสียงคุณแม่พี่เต้ด้วยครับ
ครับ
อ้าวแม่ใครมาอีกไหมครับ
อะไรนะ ไหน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 
บิวอ่ะ
ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนแสดงตัวด่วน เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อ๋อแม่บิวเหรอครับ
อ๋อ อ่ะซีดีฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่น้องบิวหน่อยนะ ไม่ อย่าเพิ่งกรี๊ดกราร์ดกันไป
ทำไมครับ
ผมจะบอกว่า ซีดี
หืม
กับน้องบิวเขาเป็นพี่น้องกัน
เออ
แล้วพวกเราก็ยังมีพี่ชายหนึ่งคนคือพี่ตั้ม
เออ
นั่นเองอย่าคิดอะไรมากกว่านั้นจริงๆแล้วไม่มี
อ๋อไม่มีอะไร
อะไรจะพูดแล้วร้องเพลงเลยดีกว่าน้องตั้มไปสนุกกันเลย